มือถือของเราอะเรียกทรัพย์ได้ไหมศาสตร์นี้เป็นศาสตร์แห่งเงิน สมมุติว่ามือถือเรามี5เครื่องสมมุตินะคะเราต้องเลือกเครื่องหลักมา1เครื่อง เพราะเครื่องหลักจะต้องเป็นเครื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินครูพูดเรื่องเงินนะคะไม่ได้พูดเรื่องงานไม่ได้พูดเรื่องของ โชคลาภนะทุกคนต้องแยกให้ออกนะคะโชคลาภส่วนโชคลาภนะอันนี้กำลังพูดเรื่องเงินสีและตัวเลขที่ครูจะให้คุณเป็นสีของเงิน เข้าใจตรงกันนะคะเป็นสีของเงินคุณอยากให้สีของเงินอันนี้ไปปรากฏอยู่ตรงไหน ก็แล้วแต่เลย ในมือถือที่คุณคิดว่าอย่างเช่นฉันขอเป็นกลมๆรูปหัวใจก็ได้สีได้ไหมแล้วเอาตัวเลขเข้าไปอยู่ในวงกลมได้เลยหรือฉันเอาพื้นหลังทั้งหมดเป็นสีแล้วใส่ตัวเลขด้านข้างได้ไหมได้หมดทุกอย่างเลยค่ะขอให้คุณมีสีและตัวเลขไปหยุดอยู่ที่มือถือของคุณ เพราะนั่นเขาเรียกว่าพลังงานเรียกเงินอย่าเพิ่งเชื่อนะลองทำดู3 เดือนพอ นะคะแล้วมาบวกกับศาสตร์ ทางนำมาเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะอันนี้ก็อย่าลืมนะคะเพราะว่าน้ำหอมนะคะจะทำให้เห็นผลไวขึ้นนะคะอาจจะไม่ต้องรอ3 เดือนไงสำหรับคนวันอาทิตย์ คุณควรใช้สีเขียวบวกกับตัวเลข159คนวันอาทิตย์ถ้าคุณอยากใช้มือถือเป็นมือถือที่ใช้ดูดเงินหาวิธีการทำอะไรก็ยังไงกับมือถือก็ได้ให้มีสีเขียวเฮ้ยเอาสีเขียวติ๊กเกอร์สีเขียวติดข้างหลังก็ได้แล้วมีตัวเลข159คนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์ ถ้าอยากได้มือถือ ที่แบบดูดซับไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์มือถือหรืออะไรอะไรแบบนี้ค่ะนะคะเป็นสิริมงคลดูดเงินได้คุณต้องใช้สีน้ำเงินบวกด้วย245สีน้ำเงินนะคะสำหรับคนวันจันทร์คนวันจันทร์ต้องใช้สติกเกอร์ใช้สีหรือใช้อะไรก็ได้นะคะสีน้ำเงินบวกกับ245บวกตัวเลขนะคะอย่างเช่นหรือคุณอ่ะจะใช้ชื่อโปรไฟล์อย่างเงี้ยค่ะชนิตาแดงวิชัย245ถ้าเกิดวันจันทร์นะคะ เติมตัวเลขเพราะตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขดูดเงินให้คุณชนิตาแดงวิชัยอย่างเงี้ยค่ะนะคะโอเคสำหรับต่อไปคนวันอังคารนะคะสีที่คุณควรจะใช้กับมือถือให้ได้มากที่สุดให้ได้เห็นบ่อยที่สุดให้ได้มีเยอะที่สุด คือสีชมพู สีชมพูค่ะแถมให้อีกสีนะคะเพราะว่าคนวันอังคารย้ำนิดนึงวันอังคารวันแรง นะคะวันอังคารเป็นวันที่ค่อนข้างหัวดื้อหัวแข็ง ไม่เชื่อคนง่ายๆอะไรแบบนี้ต้องใช้สีชมพูควบสีแดงนะคะ แล้วคุณจะซอฟลงพอคุณซอฟลงคุณจะเป็นที่รักนะจ๊ะสังเกตแล้วสิว่าเป็นคุณใช้สีแดงบ่อยมากเลขที่คุณจะต้องใช้นะคะก็มีเลขอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกคือ365กับกลุ่มที่2คือ362ค่ะ สำหรับคนวันอังคารคุณใช้กลุ่มไหนได้หมดเลยค่ะเพราะความหมายออกมาเป็นอันเดียวกันนะคะคือเงินเงินเงินนะคะทีนี้มาคนวันพุธค่ะไม่ต้องกลางคืนกลางวันนะคะเป็นคนวันพุธขอให้คุณเป็นวันพุธนะคะคนวันพุธ สีที่ดูดเงินได้แต่ต้องใช้กับมือถือนะต้องแยกให้ออกนะคะเอามาใช้เอามาควบใส่สีแล้วก็จะเอามือถือถ่ายรูปแล้วไปเก็บในโปรไฟล์มือถือได้หมดนะคะคนวันพุธต้องสีแดงค่ะ คนวันพุธสีแดงบวกเลข2 4 6ค่ะสำหรับคนวันพุธนะคะวันพุธมีพระราหูต้องใช้สีแดงนะคะในเรื่องของการเงินนะเพราะฉะนั้นคนวันพุธใช้สีแดงบวกกับตัวเลข2 4 6ค่ะ นะคะอ่ะมาวันพฤหัสวันครูนะคะวันพฤหัสวันครูใช้สีดำค่ะทุกคนฟังดีๆดำบวกม่วงแล้วบวกตัวเลข289เป็นตัวเลขรวยมหารวยอ่ะ289นี่คือคนวันพฤหัสค่ะนะคะอ่ะต่อไปคนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ สีส้มค่ะบวกกับเลขปิดประตูจนคือเลข156ค่ะ คนวันศุกร์นะคะคุณต้องใช้สีส้มบวกกับตัวเลขเปิดประตูรวยปิดประตูจนคือ156นะสำหรับคนวันเสาร์วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคนวันเสาร์ฟังดีๆนะคะคนวันเสาร์ต้องใช้สีม่วงค่ะ ม่วง ควบดำบวก636ค่ะ คนวันเสาร์ ม่วง ควบสีดำบวก636นี่คือเลขเรียกเงินของคุณนี่คือสีเรียกเงินของคุณใครเป็นคนวันอะไรสีอะไรคุณจดเลยนะคะมันจะเป็นพลังของคุณ